ข้อสงสัยหลายๆคนนะคะว่าเคสของลุงเปี๊ยกที่ถูกตำรวจคลุมถุงดำแล้วก็ถอดเสื้ออยู่ในห้องแอร์เย็นๆการกระทำเหล่านี้ตามคลิปเสียงผิดตามพรบอุ้มหายหรือเปล่าวันนี้ไทย พี บี เอส ค่ะมาอยู่กับนักกฎหมายจะมาอธิบายให้ฟังชัดๆนะคะว่าพฤติกรรมเหล่านี้เข้าข่ายพรบอุ้มหายหรือเปล่าค่ะท่านคะพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะเข้าข่ายความผิดตามพรบอุ้มหายไหมคะ
คือถ้าจะพูดสองประเด็นง่ายๆประเด็นที่หนึ่งการจับกุมได้มีการแจ้งการจับหรือยังถ้าไม่มีการแจ้งการจับก็นี่เป็นประเด็นที่หนึ่งที่จะส่อถึงการผิดกฎหมายนะครับเพราะต้องแจ้งการจับต่อเรื่องนี้คืออัยการจังหวัดสระแก้วกับนายอำเภอนะครับอรัญญประเทศนะครับต้องแจ้งการจับอันที่สองจับมาแล้วต้องส่งพนักงานสอบสวนทันทีถ้าไม่ส่งแล้วพาไปอย่างที่บอกมีใช้ถุงดำหรือว่าใช้ให้เปิดแอร์ให้หนาวเนี่ยถือว่าเป็นการเข้าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามทรมานมาตราห้าแล้วครับแล้วก็ยังมีมาตราหกมาตราเจ็ดอีกนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่งพนักงานสอบสวนทันทีอย่างที่ว่า
แล้วแบบนี้คดีแบบนี้เป็นคดีของตำรวจกับทางผู้ถูกกระทำผิดและทางอัยการมาเกี่ยวข้องด้วยยังไงอะคะ
ถามดีมากเลยครับเรื่องนี้เนี่ยพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานมาตราสามสิบเอ็ดนะฮะสามสิบเอ็ดเนี่ยไปดูได้เลยครับ เขาให้อัยการเข้ามากำกับตรวจสอบการสอบสวนไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนโดยตำรวจ ดี เอส ไอ หรือฝ่ายปกครองหรือฝ่ายปกครองชั้นผู้ใหญ่ นะครับอัยการจะเข้ามากำกับตรวจสอบการสอบสวนครับ
นั่นแสดงว่าหลังจากนี้ตำรวจที่มีการกระทำผิดนอกจากจะมีคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วพรบอุ้มหายตอนนี้ก็เข้าข่ายความผิดแล้วด้วย
ใช่ครับโดยหลักการแล้วมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่เป็นความผิดเขาเรียกว่าเป็นหลักทั่วไปแต่อันนี้เป็นความผิดเฉพาะตามพระราชบัญญัติปราบปรามการทรมานหรือสูญหายหรืออุ้มหายเนี่ยถือว่าเข้าหลักเกณฑ์นี้แล้วครับจริงๆเข้าหลักเกณฑ์นี้ต้องเริ่มทำการสอบสวนควบคู่ไปกับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องส่งไปที่ปปชนะครับแจ้งปปชให้ทราบเท่านั้นเองครับ แล้วสอบได้เลยครับ
แล้วความผิดร้ายแรงของโทษในพรบอุ้มหายนี้แรงถึงขั้นไหนคะ
ความผิดร้ายแรงนี่สูงสุดนะครับขั้นต่ำคือห้าปีจำคุกห้าปีสูงสุดก็คือไม่เกินสิบห้าปีถือว่าหนักมากนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำความผิดตามมาตราดังกล่าวครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นในส่วนของข้อมูลทางนักกฎหมายนะคะที่มาให้ข้อเท็จจริงแล้วนะคะว่าการกระทำดังกล่าวผิดหรือไม่ผิดพรบอุ้มหายยังไงส่วนจะมีใครถูกดำเนินคดีในข้อหาหรือเคสนี้ก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ